สวัสดีครับ เจอเจอกันอีกแล้วนะครับ ตามที่ นัดหมายกันไว้นะครับ พี่น้องครับผม ก็ เป็นการเฉลยคำถาม ร่วมสนุกในคลิปที่ผมเอาเจ้าสิงหานกตัวนี้นะครับลง ครับให้พี่น้องได้ มาร่วมสนุกกันนะครับ เพื่อที่จะรับของรางวัล นะครับ บ้านๆลูกทุ่งลูกทุ่งนะครับ พี่น้องร่วมสนุกกันไม่ต้อง อะไรมากมายนะครับ เพื่อ ตอบแทนมิตรภาพดีๆ สำหรับ เอฟ ซี ทุกท่านที่ติดตาม กับผมนะครับ ก็รางวัลนะครับเหมือนเดิมนะครับ พี่น้องหัวซ่าวหนึ่งอันแล้วก็กระเป๋านะครับ กระเป๋านี่ใช้ ไปทำงานก็ได้นะครับ ไปต่อนกก็ได้นะครับ คือหนึ่งรางวัลนะครับ ที่ผมจะตอบแทน และก็ส่งให้ผู้ที่ตอบถูก นะครับ วันนี้มาเฉลยนะครับผม วันนี้มาเฉลยพาเจ้าสิงหามา ดูตัวอีกชัดๆอีกสักรอบนึงนะครับ เป็นนกที่ ได้มาจากนะครับ ช่อง YouTube นาโคกหินแห่อาจารย์เนกนะครับอาจารย์เนกนาโคกหินแห่นะครับเป็นนกจาก ภูเขียวนะครับเป็นนกจากภูเขียว นะครับเป็นนกต่อ แกบอกว่าเป็นนกต่อไว้อย่างนั้นนะครับ ก็ตามคลิป ที่ผมลงไปให้ท่านได้ชม นะครับ ให้ท่านได้รับชมกันนะครับนกตัวนี้ นะครับ มีอายุที่พอสมควรนะครับมีอายุประมาณสัก สามสี่ ปีอัพแล้วแหละนะครับ ถ้า ผมไม่ได้ถามอายุมานะครับแต่ว่าถ้าผมดูก็ประมาณสักสาม สามปีสี่ปีขึ้นนะครับก็คือนิ่งนิ่งมากเลยนะครับเป็นนกต่อมานะครับแต่ มาอยู่กับผม ช่วงที่เขาผัดขนพอดีนะครับ ช่วงที่เขาผัดขนพอดีนะครับ ทำไมผมว่านกมันอายุสามปีสี่ปีขึ้นนะครับพี่น้องก็คือแข้งมันนูนนะครับกับหนึ่งมันมีความนิ่งและก็ คือจิตใจได้นะครับนกถ้านกอายุเยอะๆเราเราเลี้ยงมาเยอะๆนะครับถ้าตัวไหนจิตใจมันได้มันก็ ก็จะไม่กลัวนะครับมีแต่คือความคึกความสมบูรณ์ ก็จะ สู้นกอยู่ตลอดนะครับ นกตัวนี้เป็นนกที่ตัวไม่ใหญ่ นะครับพี่น้องเป็นนกตัวไม่ใหญ่ นะครับแต่อก อกนี่นูนนะครับเป็นนกทรง เป็นนกทรงปรีนะครับทรงหัวปีครับพี่น้อง ก็ นะครับตามที่ท่าน ได้รับชมรับฟังในคลิปที่ผมลงไปนะครับพี่น้องก็คือนกตัวนี้มี นะครับ ขัดหนึ่งคำนะครับไม่มีหนุน นะครับพี่น้องเป็นนก ปักธรณีหางชี้ฟ้านะครับ เป็นนกเสียงกลางลงนิดๆนะครับเป็นนกเสียงกลางลง และเป็นนกที่มีลูก ลูกออดลูกอ้อนนะครับ เป็นนกคูธรรมดาไม่มีอ่างนะครับ มีหนุนก่อนคูหนึ่งคำนะครับเพราะเพราะแต่ว่าหนุนก่อนคูนี่มันไม่มีอยู่ในคลิปนะครับ คำตอบที่แท้จริงพี่น้องตามนี้เลยนะครับ นะครับตามนี้เลยนะครับเอาลงให้พี่น้องใครตอบถูกท่านไหนตอบถูกนะครับตอนนี้ผมยังไม่ได้ตอบคอมเมนต์คลิปสัก สักคนเลยนะครับตอบยังไม่ตอบคอมเมนต์สักคนเลยนะครับ ส่วนใครที่ตอบ มาที่ร่วมสนุกมาผมก็ กราบขอบพระคุณนะครับกราบขอบพระคุณมากๆนะครับที่มาร่วมสนุกกันในครั้งนี้นะครับ ก็ ถ้า ใครตอบถูกนะครับเดี๋ยวผมจะบอกว่า ถูกต้องนะครับก็ตามที่ทุกท่านได้คอมเมนต์มานะครับ ตามที่ทุกท่านได้คอมเมนต์มาถ้าตอบถูกก็จะ ผมบอกว่าถูกต้องนะครับเพื่อที่จะได้รับ ของสิ่งนี้จากผมนะครับเป็นน้ำใจเล็กๆน้อยๆในการตอบแทนในการติดตามผมนะครับคือผมไม่มีอะไรให้ นะครับนี่ก็ป๋าตุ้มทำมาให้นะครับ ทำมาให้ ใบละร้อยห้าสิบนี้นะครับนี้ผมก็ทำขึ้นมาเองนะครับพี่น้อง เป็นผมก็ทำขึ้นมาเองหรือพี่น้องท่านใดสนใจนะครับอยากได้ก็ ทักมานะครับหัวเศร้านี่ผมก็เดี๋ยวผมจะทำให้ส่งให้นะครับ อันละหนึ่งร้อยนะครับอันละหนึ่งร้อยรวมส่งไปเลย นะครับ อันละหนึ่งร้อยรวมส่งไปเลยเผื่อท่านไหนสนใจนะครับ คือกระเป๋านี้ก็ ป๋าตุ้มนะครับป๋าตุ้มทำมาให้ก็ช่วยผมก็ช่วยอุดหนุนป๋าตุ้ม นะครับเพื่อที่จะได้ แกมีมีงานทำนะครับก็บอกให้แกทำมาเรื่อยๆ นะครับแล้วก็เอามาร่วมสนุกกัน นะครับ เอามาร่วมสนุกกันกับพี่น้องนะครับ อ้าวนะครับประมาณนี้นะครับพี่น้องให้พี่น้องดูตัวตนชัดๆนะครับ แต่ที่สำคัญนะครับนกตัวนี้ที่สำคัญที่ผมยังไม่เฉลยนะครับพี่น้อง ก็คือนกผมตัวนี้จันเนกให้มาตัวนี้นะครับ เป็นนก นะครับ พี่น้องดูขอบตานะครับ ดูขอบตาเขา นะครับเป็นนกที่ เป็นนก นะครับเป็นนกแว่นแก้วนะครับเป็นนกแว่นแก้วนะครับผมเป็นนกแว่นแก้วสีนวลเป็นนก ถ้านกแว่นแก้วเนี่ยนะครับบางท่านบางคนมือใหม่เซียนใหม่ ยังไม่ยังไม่รู้นะครับก็คือขอบตานะครับ ขอบตาเนี่ย มันจะไม่มีขน แล้วก็มันจะเป็นสี เป็นสีไข่นกเอี้ยงนะครับผมนี่นะครับชัดๆนะครับ ชมดูชัดๆนะครับเป็นสีออกสี ออกสีไข่นกเอี้ยงนะครับพูดไข่นกเอี้ยง มันจะมี นี่นะครับ สองข้างนะครับ สองข้างเลยนะครับ สวยอยู่นะครับนกตัวนี้พี่น้องครับผม เป็นนกเสียงที่ กำลังพอเหมาะนะครับกำลังพอเหมาะในการทำนกต่อเลยเดี๋ยวให้ ขนหางสุดก่อน นะครับ ขนหางยังไม่สุด ยังไม่สุดดี นะครับยังไม่สุดดีเดี๋ยวเจอกันแน่นอนนะครับเป็นนกเป็นนกที่ ต้องเอาไป ไล่มาใหม่ต้องไปไล่ใหม่ นะครับไปไล่ใหม่ไป เข้าบ้านเนียดใหม่ไม่เป็นไรนะครับคือนกมันไม่ได้ ไม่ได้ เสียหายมาหรือ อันนั้นเราไปไล่รื้อดูนะครับไล่รื้อดูว่ามันจะเป็นอย่างไรต่อไปจะหมานหรือเปล่านะครับฝากติดตามนะครับ เจ้าสิงหานะครับพี่น้องเนี่ย ดูตาเนี่ยชัดๆครับผม ที่ผมว่ามันเป็นนกแว่นแก้วนะครับ ครับผม ประมาณนี้นะครับพี่น้อง เดี๋ยวให้สมบูรณ์กว่านี้นะครับพี่น้องให้สมบูรณ์กว่านี้ คำว่าสมบูรณ์นะครับ คำว่าสมบูรณ์เราก็ เราก็ดูที่ นกมันเล่นหรือเปล่านะครับนกมันเล่นหรือเปล่า ดูขี้ นะครับดูขี้ดูลายดูสนับปีกนะครับนกสมบูรณ์เนี่ยมัน มันดูง่ายนะครับผมคือหนึ่งอย่างน้อยๆเขาก็ขันเขาก็เล่นนะครับ อาหาร นะครับ อาหารผมเคยบอกไปแล้วนะครับ ส่วน สูตรของผมนะครับของผมก็จะมีเวทวิลเลจนะครับมีข้าวฟ่าง นะครับ มีข้าวฟ่าง นะครับมีดินเอียดนะครับพี่น้อง ดินเอียด แล้วก็วันนี้อากาศไม่ค่อยดี นะครับอากาศไม่ค่อยดีก็เลยละลายไบโอ บี สิบสอง ให้กิน นะครับแล้วก็มีหิน นะครับอันนี้เป็นหินทรายครับพี่น้องหิน หินแดงบ้านผมมันหมดนะครับที่ผมเอามาจากบ้านมันหมดก็เลยเอาหินเอาหินทรายให้กินก่อน หินทรายหินกอง นะครับ ให้กินก่อน นะครับ วันนี้ก็มีประมาณนี้นะครับพี่น้องมาเฉลย นะครับมาเฉลยก็ นกผมมีหนึ่งขัดนะครับ มีหนึ่งขัดไม่มีหนุน นะครับเป็นนกปักธรณีนะครับ เป็นนกที่ อ้อนหน่อยนะครับเป็นนกขี้อ้อนหน่อยนะครับแล้วก็คูธรรมดานะครับแต่คารมที่มันออกจริงๆที่มันออกจริงๆนะครับมันมีมากกว่านั้นนะครับแต่ในคลิปเราก็ยืนยันในคลิปนะครับเพื่อสนุกกันนะครับใครตอบถูก นะครับ ก็เดี๋ยวผมจะ เข้าไปคอมเมนต์แต่ละคอมเมนต์นะครับว่า อาจารย์ท่านไหนตอบถูกถูกต้องนะครับเพื่อที่จะรับ ของสิ่งนี้จากผมนะครับ ผมก็จะขอที่อยู่ นะครับ ขอที่อยู่แล้วก็จะส่งให้นะครับ ท่านไหนตอบถูกชัดเจน หรือใกล้เคียง ที่สุด นะครับ ก็ประมาณนี้ครับผม ก็ประมาณนี้นะครับ เพื่อร่วมสนุกกันนะครับ ยังไงผมก็ขอฝากติดตามนะครับ เจ้าสิงหา นะครับ นก ได้มาจากอาจารย์นาโคกหินแห่ นะครับ ฝากติดตามผลงานครับผม ยังไงก็ขอฝากติดตามช่อง YouTube ช่อง Jassada Sangdee นะครับ กลุ่มคนรักนกเขาใหญ่สายห้า ช่อง Jassada Sangdee นะครับ เพื่อรับชมเพื่อความบันเทิงนะครับ พี่น้อง เวลาไปต่อนกอาจจะมีเสียงหัวเราะไม่ชอบใจ หรืออาจวาจาใดที่ผมเอ่ยไปแล้วไม่สุภาพนะครับ ผมก็ต้องกราบขอโทษไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ พี่น้อง อ่าครับผมยังไงก็ขอฝากติดตามครับ ผมคนรักนกเขาใหญ่สายห้าช่อง Jassada Sangdee ครับ คลิปนี้ขอลาไปก่อนครับผม ขออนุญาต ไปทำงานก่อนครับ สวัสดีครับผม